สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สิบสอง เดือน หก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าเลขตารางนะครับพี่ๆมาดีมากนะครับเมื่อวานนี้ เลขตารางนะครับก็ถือว่ามาดีนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผมจะสรุปควบคู่ไปนะครับพี่กับ ตัวเจาะแล้วก็เลขตารางนะครับ เฉพาะกิจนะครับผลที่ออก ห้าสามหนึ่ง กับ เจ็ดแปด นะครับรอบแรกของเรานี้ไม่มานะครับพี่รอบแรกไม่มาเนาะรอบแรกนี้หลุดนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสี่หกสี่กับเก้าสี่นะครับพี่ๆอืมเสียดายนะครับเสียดายของเราที่เราไม่มีสี่เนาะเมื่อวานนี้สอง สองตัวเด่นก็ถือว่ามีนะครับเก้ากับหก ก็รอบนี้ใครวิ่งรูดที่เก้านะครับสายรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสี่นะครับสายเจาะไม่มีนะครับมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนรอบปกติ สองหกศูนย์กับ สองศูนย์นะครับของเรานะครับใครวิ่งที่สองเหลือเอาสองไปรูดเข้าที่สองศูนย์นะครับ แล้วก็เลขตารางของเราก็มาในหกศูนย์ด้วยเนาะแตกสามตัวด้วยนะครับในรอบนี้ นะครับเลขตารางเนาะ นี่เลยสองนะครับหก ศูนย์นะครับมา มาสองศูนย์แล้วก็หกศูนย์ด้วยนะครับ นะครับเนี่ยมาเนาะ นี่ถือว่าเลขตารางด้วยนะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับสามสามเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับของเราในตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ว่า ในตารางนะครับมาที่ ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็สามเจ็ดนะครับเนาะ ถ้าเกิดใครจับวินในตารางเนี่ยก็เด้งบนเด้งล่างนะครับสลับในรอบนี้ ก็ผมสรุปควบคู่ไปนะครับพี่ ตัวเจาะเรามาแค่หกศูนย์เนาะเอ้ยมาแค่สองศูนย์นะครับแล้วก็สายรูดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม แนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเข้าไปสอบถามแอดมินได้นะครับ แนวทางวันนี้นะครับเลขตารางที่ผมได้ก็จะมีเก้านะครับ มีสองมีศูนย์นะครับมีแปด มีห้า มีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัววิ่งตัวรูดนะครับในโค้งสุดท้าย เลขวิ่งผมให้วิ่งไปที่เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะครับ เก้าศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด นะครับเนาะก็ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งสองเนาะรูดเก้านะครับวันนี้สลับกันนะครับ ตัวเจาะ ตัวเจาะของเรา เจาะให้อย่างละสองชุดนะครับก็จะมีสองแปด เก้าห้านะครับแล้วก็สองห้า เก้าศูนย์นะครับพี่ๆเนาะใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับพี่ๆจับวินในเลขตารางได้นะครับจับวินในเลขตารางได้นะครับ สามตัวนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆหนึ่ง สอง แปดนะครับ หนึ่ง เก้า ห้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางหวยฮานอยเนาะไม่ไม่ว่าจะเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าในโค้งสุดท้ายนะครับชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะครับพี่ๆขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ